พามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมวัดซีชานฮ่องกงนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหวังต้าเซียนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแชกงมิวนะครับ อาจารย์แบงค์พามูนะครับ วันนี้พาเที่ยววัดโปลิน พระใหญ่เทียนฐานที่ฮ่องกงครับ ที่มาฮ่องกงเนี่ยเป็น signature อีกวัดหนึ่งเลยในเรื่องของสุขภาพนั่นเองครับ ทริปพามูแบบเจ้าสัวทริปสุดท้ายของปี หกเจ็ด ครับ พามูในวันที่ เจ็ด ถึง เก้า พฤษภาคมนะครับ มีแค่ สิบห้า ท่านเท่านั้นนะครับ ครั้งนี้อาจารย์แบงค์อยากจะจัดแบบใกล้ชิดเข้าถึงนะครับ และใครก็ตามที่ไปนะครับ จะได้รับการแกะดวงแบบพิเศษนะครับ มูลค่ามากกว่า สามพัน บาทนะครับ ทริปนี้นี่บอกเลยจัดเต็มนะครับ มูดีกินดีนอนดีนะครับ และเที่ยวได้ด้วย เพราะฉะนั้นมูแบบไม่เหนื่อยนะครับ ไปทุกวัดที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะไปเบิกเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะครับ ไปวัดซีซานนะครับ ไปพระใหญ่โปลินนะครับ หรือแม้กระทั่งไปแชกงนะครับ หรือหวังต้าเซียนบอกเลยว่าไปทุกที่จริงๆนะฮะ แบบไม่เหนื่อยด้วย เพราะฉะนั้นใครไปในวัยไหนก็ไปได้นะครับ เหลือที่ไม่มากแล้วครับ ถ้าใครสนใจและบุญสัมพันธ์นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ สามารถทักผมมาได้นะครับ ที่ นี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะที่ผมขึ้นนะครับนะ ทักมาได้เลย และเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เจ็ดถึงเก้า นี้ไปด้วยกันนะครับ